โอ้โห หลังใหญ่ขนาดนี้ นี่น่ะเหรอบ้านแฝด ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Miracle Plus พระราม 2 กันนะครับ กับบ้านแฝดที่มีไซส์ใหญ่เหมือนบ้านเดี่ยว มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 156 ตารางเมตร ที่จอดรถก็สามารถจอดได้ 2 คันสบายๆ ฟังก์ชันข้างในจะคุ้มค่าจุใจแค่ไหน ตามเข้าไปดูกันเลยครับ เข้ามาในตัวบ้านเราก็จะเจอกับโซน living ก่อนครับ พื้นที่กว้างขวาง สามารถวางโซฟาตัวใหญ่ได้สบายๆ จะติดทีวีจอใหญ่ไว้เล่นเกม ดูทีวี หรือทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัวก็ได้หมดเลยครับ ด้านหลังสามารถต่อเติมเป็นครัวกว้างๆได้แบบนี้ แยกสัดส่วนจาก dining ได้ชัดเจนเลย ส่วนโซน dining วางโต๊ะอาหารได้ถึง 8 ที่สำหรับรองรับครอบครัวใหญ่ แถมยังมีพื้นที่ข้างบ้านที่สามารถแต่งเป็นพื้นที่สีเขียว ใส่ต้นไม้เพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้านได้อีกด้วยครับ พื้นที่ข้างห้องครัวตรงนี้ก็สามารถทำเป็นโซนซักล้าง วางเครื่องซักผ้าและช่องเก็บของได้เยอะเลย และส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามใจสำหรับของบ้านตัวอย่างหลังนี้ ก็จะปรับเป็นห้องนอนอีกห้อง ในชั้นที่ 1 ก็จะมีห้องน้ำแบบนี้ด้วยนะครับ มาดูห้องนอนชั้นที่ 2 กันต่อเลย เริ่มจากห้องนอน master ไซส์ใหญ่จุกๆ พื้นที่กว้าง วางเตียง 6 ฟุตสบายๆ มีห้องน้ำในตัวเพื่อความเป็นส่วนตัว และยังมี walk-in closet จัดเต็มมาแบบนี้อีกด้วย มาที่ห้องนอนที่ 2 เป็นห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กเลย จัดวางเตียงพร้อมโต๊ะเขียนหนังสือ หรือโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ได้เลยครับ ถัดมาห้องนอนที่ 3 ฟังก์ชันก็จะคล้ายกับห้องเมื่อกี้ อาจจะเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆอีกห้อง หรือถ้าครอบครัวไหนเป็นครอบครัวเล็ก ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องทำงาน หรือ walk-in closet อีกห้องนึงก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ บ้านหลังใหญ่ไซส์จัดเต็มเหมือนบ้านเดี่ยวแบบนี้ ตอนนี้เหลือแค่แปลงสุดท้าย และแปลงบ้านตัวอย่างหลังนี้แล้วนะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาไม่ถึง 5 ล้านบาท ส่วนบ้านตัวอย่างหลังนี้ ราคาเพียง 5.79 ล้านบาทเท่านั้น ได้บ้านพร้อม built-in เฟอร์ครบแบบนี้เลย ขอแอบกระซิบด้วยว่าบ้านหลังนี้อยู่ใกล้ Clubhouse มากๆ ออกไปใช้พื้นที่ส่วนกลางได้สะดวกเลย ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 088-883-3329 หรือเชิญเข้ามาชมที่โครงการกันได้ที่ The Miracle Plus พระราม 2 กันเลยนะครับ แล้วพบกันนะครับ